สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะบอกว่าอะไรดี MCI Talk
เฮ้ย
ไม่ใช่ MCI พาเพลินเฮ้ยอะไรนะคะ
เฮ้ย MCI หัวใจสีชมพู
เป็นสีชมพู
<laughs> หยอกหยอกหยอก
แหม ค่ะวันนี้ พี่แหม่เนี่ยเป็นถือว่าพี่แหม่ต้องเป็นอะไรเป็นเหมือน ตัวมัมตัวแม่ที่ต้องอยู่ทุกเทปนะคะ
ตัวมัม อ่า
วันนี้ก็เป็นคิวหนุ่ยที่จะ มาพูดมาเล่าเรื่องราวอะไรสาระที่น่ารู้แล้ว
อ่า
ก็พาเพลินไปด้วยใช่ไหมคะ
อ่าโอเคได้รู้แล้วได้สาระนะในความสนุกอืม
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าหลักสูตรเราอ่ะมีของดีอะไรโดยที่มาจากการที่เราไปทำจริงๆเรามาเล่าสู่กันฟัง
อืม อ่า
วันนี้ได้มีเรื่องมาเล่าให้พี่แหม่ฟังค่ะ
อะไรเอ่ย
เมื่อวานนุ้ยเพิ่งไป สัมมนาวิชาการเป็นการ showcase
อื ม
เคสที่เอาไปโชว์ก็คืองานวิจัยที่นุ้ยทำกับ รายการทุ่งแสงตะวัน
ทุ่งแสงตะวันนี่โอ้โหรายการตั้งแต่เด็ก
ใช่ที่ว่าพี่แหม่ต้องได้ดู
หุย มันเกี่ยวกับวัฒนธรรมยังไง
เกี่ยวมากทุ่งแสงตะวันนะคะที่ทุกคนรู้เนาะรายการนี้มีมากว่า30ปีนะคะซึ่งรายการทีวีที่จะอายุยืนยาวขนาดนี้น้อยมากในประเทศไทย
อืม ใช่ โดยเฉพาะรายการเด็กใช่ไหม
ใช่และเป็นรายการเด็กถึงสารคดีเป็นรายการสารคดีเด็กด้วยนะคะซึ่งแสงตะวันเนี่ย30ปีเนี่ยเดินทางไปทั่วประเทศไทยแล้วก็ไปเจอพื้นที่เจอชุมชนที่มีความน่าสนใจทั้ง
อืม unseen
แล้วเป็นเรื่องราวของ วัฒนธรรมท้องถิ่น
อืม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 
นะคะความงามตามธรรมชาติหรือว่าทำที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน
อืมอืมอืม
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือมีเรื่องเล่าจากมุมมองของเด็กๆด้วยนะคะ
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยตลอดระยะเวลาการเดินทาง30กว่าปีเนี่ย หนุ่ยก็เลยไปชวนทุ่งแสงตะวันว่าพอดีได้โครงการมานะคะภายในร่มใหญ่ของโครงการจากโครงการของไทยมีเดียแลบ
อืมอืม
เนาะเราก็เป็นหนุ่ยก็เป็นหนึ่งนักวิจัยของโครงการไทยมีเดียแลบก็เลยไปชวนทีมทุ่งแสงตะวันพี่นก
อ่าฮะ
นะคะว่าเอ๊ะเราอยากจะแบบเชิญทุ่งแสงตะวันเนี่ยมาต่อยอดโดยใช้ innovation
อ่าฮะ
ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปต่อยอดรายการ
อ่า
นะคะทำยังไงดีให้เป็นประโยชน์กับรายการด้วยจริงๆแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตัวชุมชนด้วยก็นั่งคุยกับทีมทุ่งแสงตะวันก็ตกผลึกมาว่าเฮ้ยเราจะทำเรื่องของ
อ่า อืมอืม I see
location based เป็นการเล่าเรื่องผ่านพิกัดโดยใช้ Google My Map
อ่าโอ้น่าสนใจ
ค่ะก็เป็นการผสมผสานเพราะว่าจุดเด่นของแสงตะวันเนี่ยไปรู้จักชุมชนมา30กว่าปีเนี่ยเห็นชุมชนที่มีความดีงามมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ใช่ไหมคะมีความสวยงามวัฒนธรรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่มันโอ้น่าบอกต่อ
อืมอืม อ่า ใช่ใช่ อืมธรรมชาติ
ใช่ค่ะแล้วทุ่งแสงตะวันก็เลยบอกมันจะดีเนาะถ้าเราตั้งต้นที่ว่าเราสามารถเอาเทคโนโลยีที่มันไม่ได้ยากเกินไป
อ่าฮะ
นะคะ Google My Map เนี่ยฟรีใช้ได้ฟรี
อ่าฮะ
นะคะก็เราก็เลยคิดว่านี่แหละโครงการนี้แหละน่าสนใจ แล้วก็ทางทีมทุ่งแสงตะวันน่ะก็คัดเลือกพื้นที่ที่จะเราก็ทำเหมือนกับว่าลงไปชุมชนแล้วก็ไปทำเวิร์กช็อปเพื่อที่จะเป็นการทดลองอะค่ะว่าถ้าเราเทคโนโลยีเนี่ยนะคะไอตัว
I see อา
Google My Map เนี่ยไปให้ชาวบ้านเนี่ยไปเวิร์กช็อปแล้วให้ชาวบ้านเจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาได้เล่าเรื่องราวของ
อื มๆๆ ของพื้นที่เขา
พื้นของพื้นที่เองไงเช่นวัดนี้สำคัญยังไงน้ำตกนี้สวยตรงไหนต้นไม้ใหญ่อันเนี้ยเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ายังไงกับชุมชน
เออ เออ อะฮะ
นะคะก็ทางทีมงานทุ่งแสงตะวันก็คัดเลือกมาเป็นที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
อ้าวจริงว่าอื
ซึ่ง Amazing มากเรารู้สึกว่าถ้าพูดถึงอุทัยอ่ะเรารู้สึกว่าคิดถึงวัด
มอืมๆ อุทัยไม่มีอะไรถูกต้อง อืมๆๆๆอื
อะไรอย่างเงี้ยแม่น้ำสแกกังใช่ไหมคะแต่ว่า
มๆๆ
พอนุ้ยก็คือได้เดินทางไปพร้อมกับทีมงานทุ่งแสงตะวันด้วยก็พบว่าที่อำเภอบ้านไร่อะค่ะมีความสวยงามของธรรมชาติมากมี่ต้นไม้ใหญ่แบบอายุ 300-400 ปี
อะฮะๆๆ ของธรรมชาติใช เออถูกใช่
มีวัฒนธรรมชุมชนมีอัตลักษณ์ที่เป็นชนเผ่ามีพื้น่ถิ่นด้วยก็น่าสนใจมากนะคะน้องในทีมงานเขาคัดเลือกอันนี้มาแล้วก็ไปอบรมกันที่วัดบ้านไร่นะคะพออบรมเนี่ยก็มีผู้ใหญ่มีทั้งเด็กผู้ใหญ่มาร่วมอบรมด้วย
เก่าแก่ใช่ ใช เออๆ I see อืม
ผู้สูงอายุเนี่ยอายุแบบ70-80แล้วอะค่ะแล้วก็มากับหลานก็ 10 กว่าขวบน่ารักมากพี่แม่เดี๋ยวจะแบบเดี๋ยวให้อินเสิร์ตภาพอะไร
I see อืม <chuckles>
นะคะแล้วก็คือพอลงไปพื้นที่แล้วเนี่ยเราก็เอาเวิร์กช็อป Google My Map น้องทางซีมทุ่งแสงตะวันเนี่ยก็เป็นคนไปเวิร์กช็อปแล้วช่วงบ่ายก็ลงพื้นที่จริงๆเลยแล้วผลปรากฏว่าชาวบ้านเขาก็ภูมิใจมากค่ะ
ในการที่จะเล่าใช่ไหม
ในการที่ได้เล่า
I see
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขา ยิ่งผู้ใหญ่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำได้นะเทคโนโลยีมันไม่ยากเกินไปแล้วเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะคุ้นเคยกับเทคโนโลยีใช่ไหมคะแต่บางทีอ่ะเขาไม่ทันได้คิดว่าเอ๊ะเทคโนโลยีแบบเนี้ยมันมาใช้เพื่อชุมชนตัวเองยังไงบ้าง
มันไม่ยากอื มๆ อา มันทำได้ จริงๆแล้วมันคือความฉลาดนะเด็กรู้จักเทคโนโลยีผู้ใหญ่มีภูมิปัญญาเอาสองอันมาเจิ้งกันโอ้โฮ
ใช่ ใช่เลยค่ะแหมก็คือทำให้เหมือนเนี่ยคุณยายคุณหลานก็ไปทำกิจกรรมได้มากขึ้น
อืม คุยกันอานึกออกนึกออก
แล้วเด็กเขาก็ภูมิใจว่าเขาก็ช่วยเล่าเรื่องของชุมชนได้ในมุมมองเด็กๆของเขาผู้ใหญ่ก็ภูมิใจว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะเป็นผู้ใหญ่อายุเยอะแล้วอาจจะไม่คุ้นเคยกับมือถือหรือเทคโนโลยีแต่ว่าก็สามารถทำได้นะคะแล้วเราก็ทางทีมทุ่งแสงตะวันเนี่ยก็คือแบบ
อาในมุมของเขาน่าสนใจ กับเทคโนโลยี
empower เลยว่าเนี่ยไม่มีใครที่จะเล่าเรื่องของชุมชนได้ดีเท่ากับชุมชนเอง
ได้ดีเท่าตัวชุมชน จริงเห็นด้วย
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นพอเราเวิร์กช็อปเสร็จแล้วเนาะเราก็มีการทำประเมินผลอะไรเงี้ยค่ะก็ผลปรากฏว่าเราวิธีการประเมินเราก็นั่งล้อมวงคุยเลยว่า
คุยกับชาวบ้านใช่ไหมประเมินจากตัวเขาใช่ไหมอ่า
คุยกับชาวบ้านว่าใช ว่าเขาได้เรียนรู้อะไรแล้วก็ประโยชน์ยังไงบ้างคำตอบที่ได้รับอะค่ะมาทำให้เรารู้สึกว่าโอ้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ของการที่เราเอาวิชาการไปประสานกับวิชาชีพจริงๆเพราะชุมชนเขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเล่าเรื่องราวอะไรที่เขาภาคภูมิใจได้การที่ใช้เทคโนโลยีเนี้ยมันไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยีที่ที่เราเหมือนเอาสิ่งแปลกปลอมไปให้อ่ะค่ะแต่ว่าเขาสามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้จริงๆ
อืมอืม อื มๆๆ ของเขาที่มีอยู่แต่
มาเล่าเรื่องของชุมชน
จริงๆแล้วเวลาที่นุ้ยอะไรนะนุ้ย reflect เนี่ยมันก็คือเป็นกระบวนการ research นะมันคือ
ใช่
PAR ใช่ไหม Participation Action Research เป็นการถามเขาใช่ไหมเออน่าสนใจ
ค่ะ ถาม แล้วก็ทำแบบสอบถามด้วยแต่เราก็คือสัมภาษณ์นั่งคุยล้อมวงกันด้วยเราจะได้เห็นแบบ feedback ชัดเจนแล้วก็ได้ดูจุดไว้อะไรควรจะพัฒนาต่อยอดไปทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ได้ออกแล้วก็นั่งคุยด้วย ล้อมวงอ่า อ่า นั่นคือแสดงว่าอุทัยเป็นแลนด์มาร์คอันแรกแล้วโปรเจกต์ไอ้แล้วที่ถัดไปคือที่ไหนเขาดูยังคะ
ใช่เป็นพื้นที่ต้น ที่ถัดไปตอนนี้ค่ะที่ทุ่งแสงตะวันเนี่ยทีมน้องแสงตะวันก็น่ารักมากเขาเอาไปขยายผลเอง
อ่า
กับที่ปราจีนบุรี
อ่า
ทีเนี้ยทำกับเด็กๆที่เป็นมัคคุเทศก์
เอาจริงอ่ะปาจีนนี่คือ site ตรงไหนอะนุ้ย
ปราจีน ที่มีอะไรนะ เรียกไม่ถูกอะ
สีเทพหรือว่าส่วนที่เป็นไอ้สวนปรุงยา
ไม่เดี๋ยวก่อนนะติดอยู่ที่ปากเดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะ
<laughs>
แถบสีมโหสถ
อ๋อสีโมสถโอเคเมืองเก่าเมืองเก่า
อะไรเงี้ยค่ะไปเมืองเก่าอะไรเงี้ยแล้วก็เด็กๆอ่ะเขาก็ใช้เทคโนโลยีเนี้ยในการปักหมุดก็เป็นมัคคุเทศก์น้อยอยู่แล้วใช่ป่ะคะเขาก็สามารถ
อ่าใช่เพราะสีโมสถมันจะมีพื้นที่ท้องถิ่นมีประเทศท้องถิ่น
แล้วก็สามารถที่จะใช้เนี่ยให้นักท่องเที่ยวดูได้แล้วเขาแล้วเด็กก็บอกว่าเนี่ยเวลาปักแล้วอ่ะเขาก็จะได้รู้ได้นะว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนตรงนี้นั่น
I see อยู่ตรงไหนบ้านก็อยู่ตรงไหนอ่า
คือเหมือนกับว่า เด็กก็น่ารักน่ารักชุมแล้วตัวทุ่งแสงตะวันนะคะเขาก็เห็นความสำคัญว่าเนี่ยต่อไปสมมติว่า อยากถ้าเราอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน
อืมอืม
ใช่ป่ะคะกรณีแบบเนี้ยคือ Google My Map ของทุ่งแสงตะวันน่ะเป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนแผนที่ที่ดีเลย
นึกออกพอมาเสร็จปุ๊บมา
ที่จะส่งไปว่าเขาปัก
มีนู่นนี่นั่นอะไรใช่ไหม
ใช่แล้วก็ให้คนทั่วไปที่อยากไปเที่ยวเนี่ยเอา Google My Map ของทุ่งแสงตะวันไปเลยนะ
อ่า
ไปมาแล้วการันตีแล้วและเรื่องเล่าใน
นึกออก
Google My Map ของ
ไม่เหมือนกับ
ทุ่งแสงตะวันเนี่ยเป็นการเล่าจาก
จากประสบการณ์ของในชุมชน
คนในชุมชนเองใช่ค่ะ
มันก็จะได
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเทคโนโลยีที่เรามองว่าเป็นนวัตกรรมอะค่ะที่เอาไปใช้ผสมผสานกับการสร้างคุณค่าของชุมชนเนาะมันอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหใหม่จัดไม่เคยมีมาก่อนในโลกใบนี้มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้แต่เราหยิบจับอะไรที่มันใกล้ตัว
้ อืมอืม อ่า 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 อืมอืม
นะคะแต่ไปทำในแง่ของกระบวนการ
นี่กำลังจะบอกว่านี่คือจริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการเรียนการสอนของหลักสูตร
นะ
MCI ด้วยไหม
ใช่
อืม
ถูกต้องเลยค่ะพี่แหม่ม เพราะว่า
<laughs>
MCI ของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเรา part หนึ่งนะคะเราพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมเรื่องของชุมชนเนาะแต่อีก
อืม
part หนึ่งเราก็พูดถึงเรื่องของสื่อด้วยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ซึ่งสื่อเนี่ยก็เป็น
อุตสาหกรรมอืมอืม
part หนึ่งของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเราก็หยอด innovation หรือหยอดตัวนวัตกรรมเนี่ยเข้าไปในกระบวนการเรียนรู้
อืมอืมอืม
และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเน้นว่าในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยนะคะที่เราหยอดเรื่องของ innovation เรื่องของการจัดการวัฒนธรรมเรื่องของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยเรามองถึงเรื่องของการว่ามันทำได้จริง
อ่าฮะ
และมันมีมูลค่าเพิ่มให้กับตัวชุมชน
I see
แล้วก็มันจะขยายสู่สังคมในภาคใหญ่ด้วย
อืมอืม
มากกว่าตัวชุมชนก็คือคนที่สนใจการท่องเที่ยวเชิงชุมชนใช่ปะคะ
อ่าฮะอ่าเชิงวัฒนธรรม
เชิงวัฒนธรรมดูจมุดอันนี้ก็ตามรอยไปได้และมัน empower คนในท้องถิ่น
คนในท้องถิ่นถูกต้องอันนี้สำคัญ
ให้สามารถที่จะบอกว่าเอ้ยเราอ่ะก็มีศักยภาพในการที่จะเล่าเรื่องเราได้ถ้า ชุมชนที่จากอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีทำได้
ชุมชนอื่นก็ทำได้
ชุมชนศรีมโหสถทำได้จากเด็กๆชุมชนอื่นก็ทำได้เหมือนกัน
ก็ทำได้ใช่ซึ่งใช่ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เรื่องของการเล่าเรื่องโดยชุมชนมันก็เป็นในตามทฤษฎีนะว่าการเล่าเรื่องของชุมชนก็สามารถที่จะทำให้ชุมชนแต่ละชุมชนมีตัวตนใช่ไหมการเอามาจากส่วนที่เป็นความเชื่อมุขพาถะอะไรต่างๆก็ตามใช่ไหมน่าสนใจนะคะน่าสนใจ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ เนาะแล้วนึกก็เชื่อว่าอย่างที่พี่แหม่มพูดตอนแรกว่าไม่มีใครเล่าเรื่องชุมชนได้ดีกว่าคนในชุมชนเองใช่ไหมคะอย่างที่แบบนักรีวิวอินฟลูเอนเซอร์หรือ creator ไป่ทำคอนเทนต์ไปทำรีวิวอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อ่าใช ถูกถูกถูก
มันก็เป็นการมุมมองจากเหมือนนักท่องเที่ยวมองเข้าไป
outsider ใช
บางทีคุณอาจจะเราอาจจะไม่ได้รู้ลึกในบางเรื่องไม่รู้เหตุผลเบื้องหลังแต่ถ้าคนในชุมชนเนี่ยเขาอยู่กับพื้นที่อยู่กับประวัติศาสตร์มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เล่ารู้ที่มาที่ไป
่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่
มันก็จะมีความหลากหลายแล้วเรื่องราวมันก็จะมีความลึกซึ้งแล้วก็มีมูลค่ามากขึ้น
อืม ดีนะคะเนี่ยที่หลักสูตร MCI ส่งเสริมให้น้องนุ้ยไปทำวิจัยใช่ไหมคะ
ใช่ต้องขอบคุณ หัวหน้าหลักสูตรนะคะแล้วก็คณบดีด้วยนี่เพิ่งเซ็น
<laughs>
MOU กับไทยมีเดียแลบไปเมื่อวานนี้
อ่า MOU
เราก็อาจจะได้มีเฟส2ทำต่อกับทุ่งแสงตะวันต่อไปได้หรืออาจจะขยายไปสู่กิจกรรมอื่นๆอีกก็ได้ค่ะ
อื่นๆนึกออกดีค่ะ
ก็เลยเอามาฝากเห็นไหมคะว่า
เออ
น่าจะเพลินเพลิน
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีไตเติ้ลมีตัวอย่างรายการแสงตะวันให้ดูด้วยว่าในช่วงที่เราไปทำเวิร์กช็อปกับ
เล็กๆ ชาวบ้าน
ชาวบ้านนะคะที่บ้านไร่เป็นยังไงบ้างแล้วก็เด็กๆที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยที่ศรีมโหสถเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่ปราจีนบุรีด้วยค่ะ
มัคคุเทศก์น้อยยุค 2024 ไม่มีคำว่าธรรมดา ตามทุ่งแสงตะวันไปดูเสาร์นี้นะคะ
ได้เรียนรู้เรื่อง Google My Map
โอ้ยน่าประทับใจจังเลยอ่ะขอแบบไอ้ define หรือว่าคอนเซปต์ของ MCI หน่อยนะครับว่ากว่าจะได้มาแบบเนี้ยมันคืออะไรยังไงอ่ะคือแบบ
ได้เลยค่ะ
อืม
เราก็จะบอกว่ามาเรียนรู้ร่วมกันทั้งในแง่มุมวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์กับ MCI ค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ